สวัสดีครับ จากช่องโรงสีขายหมูนะครับผมวันนี้พามาดู เครื่องออกกำลังกายนะครับ เป็น ลู่วิ่งนะครับผม เดี๋ยวตอนนี้ลองเปิดเครื่องดูนะครับ อาการ ดูอาการเสียนะครับ เปิดติดนะครับผม แล้วเราก็ สตาร์ทนะครับ สตาร์ทนะครับ แล้วก็ลู่วิ่งจะทำงานนะครับนี่ครับ เดินแล้วครับ เรียบร้อยครับ ขึ้น E1 นะครับผม Error ครับ เราลอง reset ใหม่นะครับ นี่ตัวนี้ ขึ้นหน้าจอครับ เสียบเข้าไปใหม่ครับ ปึ๊บ กดสตาร์ทใหม่นะครับ 3 2 1 0 ไปกันครับอ้าวเดินแล้วครับ สักพักหนึ่งนะครับ 7 8 9 เรียบร้อยครับ error แล้วกดไม่ได้อีกครับ นี่ เรียบร้อยครับ error ไปแล้วครับ เป็นที่อะไรนะครับผมเดี๋ยวลองแกะดูนะครับ แกะฝามาแล้วครับ ฝาด้านล่างนะครับผม ในส่วนด้านล่างนี้จะมีเกี่ยวกับแผงวงจรนะครับ นี่ครับ ตัวนี้จะเป็นมอเตอร์นะครับผม มอเตอร์นะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นสายพานทดรอบนะครับผม ตัวนี้จะเป็นตัวเซ็นเซอร์นะครับนี่ครับไล่มานี่ครับ เซ็นเซอร์มาเข้าแผงวงจรนะครับ ตัวนี้ เป็นตัวเช็คความเร็วนะครับผมดูสภาพบอร์ดนะครับ รอยหนูกัดสายไฟนะครับนี่ครับ แล้วเราต้องมาไล่ดูอีกครับว่าตัวไหนขาด น่าจะมีขาดนะครับ
ค่ะ
ส่วนสาย เส้นนี้นะครับ ที่มุดลงด้านล่างนะครับเนี่ย
พ่อทำอะไร
มันจะขึ้นมาข้างบนนะครับ ขึ้นมาข้างบน
พ่อทำอะไร
มันเสียค่ะ มันใช้ไม่ได้ค่ะ คุณลูก
แต่พ่อจะซ่อมให้เหรอ
ใช่เหมือนหนูจะกัดสายเลยลูกหรือพ่อต้องแกะหมดเลย
เป็นหนูกลับซ้ายเหรอ
ใช่หนูกัดสายไฟลูก
ขอดูด้วย
อย่ามาอยู่ใกล้เดี๋ยวไฟดูด พ่อยังไม่ได้ถอดปลั๊ก เดี๋ยวเราต้องวัดสายดูครับว่าเส้นไหนขาดนะครับ แต่เส้นนี้
มีถ่ายคลิปด้วยเหรอคะ
ถ่ายค่ะ แล้วพ่อลองเปิดเครื่องดูก่อนมา แล้วค่อยมาวัดไฟอีกทีหนึ่ง สายมอเตอร์สายกาว ตัวนี้
วันนี้จะได้เล่น
ดูส่วนอื่นนะครับ ก็มีรอย หนูกัดสายนะครับ ทีนี้ปัญหาคือเราต้อง วัด ทุกตัวนะครับ หัวท้ายนะครับ อย่างเส้นนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นเซ็นเซอร์ของ เช็ครอบนะครับเนี่ย เช็ครอบเราจะต้องวัดหัวท้ายนะครับ แล้วเราตัดเลยครับ ผมจะให้ยาว ตัวลายเป็นลึกนะครับผม เพื่อการช็อตนะครับนี่ครับ นี่นะครับ ขอแบบนี้ครับยังไงก็ไม่ช็อตนะครับแบบนี้ครับเดี๋ยวเทปพันสายนะครับ ไม่บัดกีครับขี้เกียจครับ อ้าวพันสายไปเลยครับนี่เราก็พันรวบไปเลยนะครับ ขาดไม่ขาด วัดดูไม่ขาดนะครับแต่ว่า มันมีรอยครับผมก็เลย เปลี่ยนไปเลยครับ ไล่ทีละเส้นเลยนะครับผม ค่อยๆไล่ไปนะครับ วัดระยะครับผมประมาณนี้ครับ แล้วก็ตัดเลยครับ เหมือนเดิมครับ ลอกดูเลยครับ จริงๆมันจะต้องวัดหัวท้ายนะครับว่าขาดหรือเปล่านะครับ แต่ผมยังไม่ได้แกะดูด้านบนนะครับผม จุดนี้ก็ไม่น่ามีอะไรครับนี่ครับ แกะดูแล้วก็ซิงซิงนะครับผม ซิงซิงก็ประกอบครับ สวยแล้วสวยแล้วมีแต่ซิงซิงเลย มอเตอร์ไม่เกี่ยว เรายังไม่ได้แกะดูลายปริ้นนะครับเดี๋ยวลอง เอาใหม่ครับเสียบเข้าไปใหม่ครับสตาร์ทใหม่อีกรอบนึงครับ ไม่รอด เดิมครับ เราหมุนย้ายเซ็นเซอร์ดูนะครับ แผงบนใหม่กิฟนะครับ แผงบนใหม่กิฟนะครับผม ถอดออกมาก็แผงวงจรก็ไม่มีอะไรครับถอดออกไปแล้วครับ แต่ผมยังคาใจจุดนี้นะครับผมเดี๋ยว นี่ครับจุดเซ็นเซอร์นะครับ เดี๋ยวผมจะลองสตาร์ทดูนะครับขออนุญาตตั้งกล้องนะครับ เดี๋ยวลองดูครับ ปึ๊บ เซ็นเซอร์นะครับตัวนี้ครับขยับมานี้นะครับ อ้าวเหมือนหายเลย ขยับตัวนี้ออกครับนี่ ช้าครับ รอบจะช้าครับ รอบนอกครับเดี๋ยวกดเข้าไปครับ อ้าวเร็วแล้วครับ ดึงออกมาครับ นี่น่าจะเกี่ยวกับเซ็นเซอร์นะครับผม เอาไปรอบนอกครับ เอาไม่ตัดแล้วครับผมโอ้ยใช้ได้เลยเฮ้ย สั่งของมาอีกแล้วครับ ของมาถึงแล้วครับมาจากต่างประเทศนะครับผม นี่ครับชุดลู่วิ่งนะครับผม นี่ครับเป็นตัวเซ็นเซอร์มันนะครับผม แจ็คเหมือนกันเลยนะครับ นี่ครับเป็นตัวลู่วิ่งนะครับผม ตัวเซ็นเซอร์นะครับเซ็นเซอร์รอบจับรอบนะครับ ได้มาแล้วครับ ชุดเดิมครับที่เราลอง ถอดออกไปเลยครับนี่เส้นเก่า นะครับผม แล้วเราก็ใส่ชุดใหม่เข้าไปเลยครับ เสียบเข้าไปครับ ชุดใหม่นะครับผม โอ้แต่สายให้มาสั้นมากนะครับ ที่ว่าชัวร์ก็สอดสายไปเลยครับสอดเข้าไปครับ คิดว่าน่าจะใช้ได้นะครับผม สอดนี้ดีกว่าครับ สอดด้านในไปเลยครับนี่ แล้วก็อ้อมมานี่ครับ แล้วก็ใส่สายรัดนะครับผม มาลองเสียบปลั๊กกันเลยครับ ใช้ได้ไม่ได้ครับนะครับผม อ้าว ติดนะครับผมลองกันเลยครับ สตาร์ทครับ ตัดไหมครับ ปกติอาจจะขึ้น10ก็ตัดนะครับ เรียบร้อยครับผม หายครับ ใช้ได้ครับผมเปลี่ยนตัวนี้ครับ100 กว่าบาทเองนะครับผมนี่ครับ เดี๋ยวผมลองถอดออกนะครับ ถอดเซ็นเซอร์ตัวนี้ออกดูนะครับผมนี่ครับ ถอดสายออกนะครับนี่ชุดนี้นะครับชุดที่ซื้อมาใส่ใหม่นะครับ ถอดสายออกสตาร์ทครับ อาการ standard นะครับขึ้นเดี๋ยวจะขึ้นตัวไหนเดี๋ยวจะบอกนะครับ สักพักนึงเดี๋ยวก็ขึ้นนะครับนี่ครับอาการขึ้น E1 นะครับผม E1 ครับเครื่องแล้วก็หยุดไปเลยนะครับ ก็ไม่มียังไงครับตัวนี้ชุดตัวเซ็นเซอร์ เช็ครอบมันเสียนะครับผมเสียบเข้าไปครับ แล้วก็เราทำการ ถอดสาย ตัวนี้ออกครับเสียบไปใหม่ครับ สตาร์ทครับ การ E1 นะครับผม เปลี่ยนชุดเซ็นเซอร์หายนะครับ บางร้านก็ขายราคา1,000 กว่าบาทนะครับบางร้านก็500นะครับแต่ตัวนี้ผมได้มาในราคา ประมาณ120 บาทนะครับ ตัวนี้ครับใช้ได้ครับเรียบร้อยครับ โอเคครับใช้ได้ปกติครับผม นี่ครับที่เหลือก็งานเก็บสายนะครับ เป่าฝุ่นนิดหน่อยทำความสะอาดเรียบร้อยครับ ต่อไปเป็นงานประกอบครับ นี่ครับขันไม่ออกนะครับนี่แตกไปแล้วครับผมเหมือนเดิมครับไม่ซีเรียสนะครับผม ไม่ซีอีกแล้วครับช่องผม เพราะว่าเราใช้เองครับปิดไฟก่อนครับเดี๋ยวไฟดูด ให้ดีก็ถอดปลั๊กนะครับผม นี่ครับไม่ซีเรียสนะครับ ซีเรียสไปก็เท่านั้นครับของใช้งานเองครับ เหมือนเดิมครับของผม ของมือสองเหมือนเดิมครับ หายากครับใช้คำว่าหายากครับของมือหนึ่งของผมครับเพราะว่า อุปกรณ์ที่มีการ เคลื่อนที่มันจะโอกาสจะ เบียดสายไฟได้นะครับผม น็อตเป็นสนิมหมดแล้วครับ เคาะทุกตัวนะครับตอนแรกก็เคาะออกนะครับผม เดี๋ยวลองเปิดเครื่องก่อนครับเดี๋ยวคลิปจะยาวนะครับผม ตัวนี้รู้สึกว่า จะกินขวานะครับนี่ครับ
ฮะจะกินขวา
ใช่ฝั่งซ้ายยังเหลือครับนี่ครับ ตอนนี้กินขวานะครับนี่สายพานเล็งมาด้านขวานะครับ เราใช้ประแจหกเหลี่ยมนะครับ ใหญ่ไปครับ
มันไม่เร็วขึ้นเหรอ
ไม่เร็วค่ะถ้าหนูไม่เนี่ย หมุนครับ
อ๋อ
ค่อยๆหมุนนะครับแล้วดูนะครับ กินอีกกินเพิ่มแล้วหมุนกลับนะครับ ถ้าสายพานหย่อนเราก็ปรับตัวนี้นะครับนี่ครับ นี่ครับปรับจุดนี้นะครับ มาแล้วครับ มันจะขยับทีละนิดนะครับ หมุนไปเรื่อยๆครับนี่ครับมาแล้วครับสายพานเริ่มมาทางซ้ายแล้วครับ ประมาณนี้นะครับผมนี่ มาแล้วครับ ค่อยๆมาครับมันจะไหลมาเรื่อยๆครับ อย่าไปปรับเร็วนะครับเดี๋ยวมันเตลิดนะครับผม มาเกินแล้วครับนี่อย่างนี้มาเกินแล้วครับเห็นไหมครับสักพักหนึ่งมันจะมาของมันเองครับ ปรับแล้วมันต้องปล่อยมันนิดนึงครับ เรียบร้อยครับขอบคุณที่รับชมนะครับผมฝากกดติดตามด้วยนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ ตอนนี้ไม่ได้ใช้นานครับเพราะว่าลูกสาวจะมาเล่นไม่ได้นะครับผมออกกำลังกายไม่ได้ครับเพราะว่า อยู่ดีๆมันก็ error นะครับผมตอนนี้หายแล้วครับ หายแล้วครับผมเรียบร้อยครับ บ๊ายบายบ๊ายบายสิบ๊ายบายบ๊ายบายค่ะ